สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องแม่พวงกินแซ่บอีหลีค่ะ มาจ้ะ วันนี้มากินข้าวงายกับแม่พวงจ้ะ จักโมงแล้วบ่ฮู้ อันนี้สิกินฮองท้องไว้ก่อน เดี๋ยวแม่พวงสิตำมัน ซื้อกุ้งมาสิตำเหลากุ้งจ้ะ อันนี้ส่มเนื้อ ซื้อส่มเนื้อมาเมื่อวาน แล้วอันนี้ส่มหมูจ้ะ อันนี้แหนมหมู นี่ อันนี้เป็นเนื้อจ้ะ นี่ แม่พวงสิฮองท้องไว้ ลูกโดด ลูกโดดก็หน่วยใหญ่ๆ ดู ลูกโดด ลูกโดด บักใหญ่อลังตังเต็ง แต่เผ็ด แต่เผ็ด กระเทียมโทน นี่ กระเทียมโทน กระดาษมันไปไหน กระดาษแม่ไปไหนนะ อันนี้พี่ดิสิมาไว้กินกับตำเหลากุ้งนี่มั้ย โอ้ย พวกไปซื้อมา งามงาม กับอันนู้นนี่ แรดิชเนี่ย งามงามเลย เดี๋ยวให้เพิ่นก่อน แรดิช ผักคอส พริก ปาปริก้า อันนี้ก็งามงาม นี่ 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 ผักงามงาม เอามาวางไว้ แต่พี่ว่าสิกินอันนี้ เดี๋ยวนี้เฮาไปกินกับตำส้ม ตำเกา ตำเหลากุ้ง ตำขนมจีน ก็กลับได้ แม่พวงสิกินส่มเนื้อกัน ฮองท้องไปก่อนจ้ะ หอมหอมนัวนัวเจ้านี่ อันนี้พริกแบบ พริกกะเหรี่ยง พริกกุนจีบ ขนาดแค่ปลายๆ เผ็ดเผ็ด กับเทียมโทน คำใหญ่ๆ ลูกหล่า พี่ซี่มาซี่มึง ส้มจ้ะ มันก็แซ่บ กรอบเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินส้ม ส้มเนื้อ บ้านเฮาเรียกว่าส้มควายจ้ะ อันนี้ส้มหมู อื้อหือ อันใหญ่เลย ห้าอัน ห้าอันนี้ 20 บาท เอ้ย 40 บาท ขายส่งอันละ 8 บาท เงี้ยๆ ส้มหมูส้มควาย คนแก่แล้วมากินเผ็ดๆ นี้ ฮ้อนท้องไว แซ่บๆ ทำแม่ กระเทียมทอนดอง เออ กระเทียมทอนเนาะ กระเทียมทอง กระเทียมโทนดอง ดองเองมันเลยสีอัน ดองธรรมชาติไหมจ๊ะ มันบ่ได้ใส่กันเสียกันเสีย มันเลยบ่ใสบ่ขาว กินคำละเม็ดนี่ตายเด้นี่ เผ็ดแฮง หอมหอม ส้มเจ้านี่เฮ็ดแซ่บแซ่บ ชอบแครอทแซ่บดี 20 บาทได้หลายหลายหัว แล้วก็แซ่บนำแหมจ้ะ 20 บาท มันลูก กินเยอะๆ ก็ฮ้อนท้อง ทำไมลูก หืม ข้าวเหรอ เอานี่ใส่กัน จะนี่ใส่ขยะ อื้อหือ กินพริกไปสี่ห้าหน่วย เผ็ดสุดยอด แม่พวงนี่เป็นคนที่กินเผ็ดมากๆ เลย เจอนี่ เอาไว้มากินต่อพี่น้อง กินได้ก็บ่เบิด มันอันใหญ่ แรดิชก็แซ่บเนี่ย วันนี้เสียงแมวรบกวนนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเลยจ้าเด้อ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วจ้ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ แม่พวงขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาดู ที่เข้ามาชมแม่พวง ที่เข้ามาคอมเมนต์นะจ้ะเนาะ แม่พวงฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้แม่พวงนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ